สดงดงาม และรวมทั้งเป็นดอกไม้สด หรือว่า เป็น ความจริงใจอย่างบริสุทธิ์ที่มอบให้สำนักงานทนายความของเรา โอกาสนี้ขอขอบคุณไว้เป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับวันนี้สำนักกฎหมายทนายความธรรมรังสี ได้ทำหน้าที่ครบถ้วนสมบูรณ์ เป็นการสืบพยานจำเลย จบทุกปาก คดีนี้ท่านจะเห็นว่า เกิดเหตุเมื่อสามปีมาแล้ว พยานหลักฐานฝ่ายโจทก์ก็มีจำนวนหลายปาก ฝ่ายจำเลยก็มีจำนวนหลายปาก ฝ่ายจำเลยก็นำพยานหลายปากแต่ละประเด็น แต่ละข้อเท็จจริงแต่ละข้อกฎหมาย ที่เราพยายามจะใช้หักล้างพยานโจทก์ การดำเนินคดี จึงใช้เวลามานานเป็นปีๆสำหรับวันนี้เป็นพยานปากสุดท้าย ในเรื่องของพฤติกรรมของเด็ก เป็นอาจารย์ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับพฤติกรรม แล้วก็นิสัยของเด็กคำว่าเด็กก็คือเด็กอายุตั้งแต่ทารกถึงหกขวบเจ็ดขวบ เป็นการมาแถลงข้อเท็จจริงให้เห็นว่าสิ่งใดๆที่เด็กอายุสามขวบกระทำได้ในภาวะปกติ และในภาวะฉุกเฉิน ให้เห็นถึงความเป็นไปได้ว่าการกระทำต่างๆสามารถเกิดขึ้นได้ไม่ใช่ เป็นไปทางเดียว ครับ ก่อนหน้านั้นเราก็ใช้พยานหลักฐานเกี่ยวกับทางด้าน นิติวิทยาศาสตร์ ด้านนิติเวช ด้าน อดีตพนักงานสอบสวน รวมทั้ง ด้านนักกฎหมาย ที่เกี่ยวกับ กรรมาธิการ สภาผู้แทนราษฎรในปีพศที่เกิดเหตุ ซึ่งมีท่านศิระเจนจาคะเป็นประธานกรรมาธิการ เป็นการเอาพยานทุกจุดทุกมุมรวมทั้ง ภาพถ่าย สถานที่ ตั้งแต่จุดที่น้อง ออกจากบ้านและไปถึงจุดที่พบศพ เป็นภาพเคลื่อนไหว เพื่อให้ข้อเท็จจริงครบทุกด้านทุกองค์ประกอบ ทุก ทุกทุกส่วน ให้เต็มในสำนวน ในการต่อสู้คดีของฝ่ายจำเลยเราตั้ง อ อยู่สองประเด็นประเด็นแรกเกี่ยวกับเรื่องข้อเท็จจริง ประเด็นที่สองเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมาย คำให้การของจำเลยทั้งสองในด้านข้อเท็จจริง ก็พยายามจะให้เห็นว่าการเสียชีวิตผิดธรรมชาตินั้น ไม่มีการประทุษร้าย แม้จะตายผิดธรรมชาติ ก็ไม่มีผู้กระทำให้ตาย ส่วนข้อกฎหมายนั้น เราก็ต่อสู้ในเรื่องกระบวนการสอบสวน ที่ชอบด้วยกฎหมาย ถึงจะมีอำนาจฟ้องจำเลยที่สองของผมได้ รวมทั้งจำเลยที่หนึ่งด้วย นะครับ ทั้งหมดทั้งมวล การดำเนินกระบวนพิจารณาคดีของศาล จึงใช้เวลาพอสมควร วันนี้เป็นวันสุดท้าย เราเคยยื่นคำร้องขอให้ศาลเดินประเชิญสืบเมื่อเราเข้ามาคดีรับผิดชอบคดีตั้งแต่แรก การสืบพยานการนำพยานหลักฐานเข้าสำนวนทั้งหลายๆอย่าง ก็ทำให้ศาลมีข้อเท็จจริง เห็นสภาพพอจะเข้าใจสภาพโดยรวมของจุดที่น้องเดินออกจากบ้านและไปถึงจุดที่พบศพน้องสมบูรณ์แล้ว ท่านจึงงดการเดินเผชิญสืบ และ ศาลจึงได้ นัดฟังคำพิพากษา วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม เวลา สิบนาฬิกา เนื่องจากว่าการ การนัดฟังพิพากษาทำไมถึงนัดเป็นนานหลายเดือนก็ตามประมวลกฎหมายท่านต้อง ส่งให้ผู้บังคับบัญชาตรวจตามระบบตามระเบียบรวมทั้งข้อเท็จจริง เอกสารพยานหลักฐานในสำนวนคดีนี้ มีจำนวนมาก ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นการต่อสู้ของเราทั้งข้อกฎหมายทั้งข้อเท็จจริงที่กล่าวมา เราก็ขออนุญาตศาลแถลงการปิดคดี โดยเราจะทำเป็นหนังสือสำนักกฎหมายธรรมรังสีจะทำเป็นหนังสือ ในในนามของจำเลยทั้งสองคือนายชัยพลวิภาและนางสมพรหลาโพ ขออนุญาตท่านไว้สามสิบวันนับแต่วันนี้ คณะทนายความธรรมรังสีก็จะไปประชุม ไปพิเคราะห์พยานหลักฐาน ในสำนวนที่ได้นำเสนอศาลไป แล้วก็ แถลงการ ปิดคดีเป็นหนังสือภายในสามสิบวัน เราก็ถือว่าในบรรดาในการต่อสู้ของเราได้กระทำกระบวนการตามกฎหมายทุกขั้นตอน สมบูรณ์แล้ว นะครับ โอกาสนี้เชิญท่านทนายสุกา
ก็คืออย่างที่ท่านทนายสุรชัยแถลงแล้วนะครับว่า กระบวนการสืบพยานจำเลย ซึ่งเราได้สืบพยานจำเลย ต่อสู้ทุกทุกประเด็นทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายนะครบถ้วนโดยสมบูรณ์แล้วนะครับ ทุกแง่ทุกมุมที่เป็นประเด็นในคดีไว้ แล้วก็ศาลก็นัด ท่านก็นัดสืบนัดนัดสืบเรียบร้อยแล้วจบวันแล้วครบถ้วนวันนี้นะครับคือจบทุกปากวันนี้พยานจำเลยสืบมา ด้วยเหตุว่าคดีนี้มีพยานหลักฐานจำนวนมากนะใช้เวลาสืบพยานโจทก์นานและก็สืบพยานจำเลยนานพอสมควรนะครับ ส่วนจำเลยก็ สืบพยานจบครบถ้วนตามกำหนดนัดของศาลเสร็จสิ้นวันนี้นะครับแต่คดีนี้นะคดีนี้ ในรายละเอียดของคดีเนี่ยนะฮะ ทาง ทีมทนายธรรมรังสีก็แถลงมาตลอดว่าไม่อาจเปิดเผยได้ข้อเท็จจริงในคดีว่าเป็นยังไงบ้างนะแต่อย่างไรก็ตามขอขอบคุณทุกกำลังใจ นะฮะทุกทุกกำลังใจที่เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนและก็ทีมงานกฎหมายธรรมรังสีครับ คดีนี้ศาลนัดฟังคำพิพากษา สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก เวลา สิบโมงเช้าครับ ประมาณนี้นะฮะแถลงได้ประมาณนี้ครับ
เชิญลุงพลฮะ
ครับ ส่วนลุงพลเองนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่ ให้การสนับสนุนนะครับ ให้กำลังใจทีมงานทนายสำนักกฎหมายธรรมรังสีนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะครับในการสืบพยานนะครับฝ่ายจำเลย ก็ครบถ้วน ทุกประการนะครับต่อไปก็เป็นหน้าที่ของทีมงานสำนักกฎหมายธรรมรังสีนะครับได้ทำจะต้องทำ แถลงปิดคดีภายในสามสิบวันตามกำหนด ที่ได้นัดกับทางศาลไว้นะครับ ลุงพลก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในการ ดูแลนะครับทุกๆเรื่องทุกๆอย่างนะครับ ขอบพระคุณครับ
เชิญป้าแตนฮะ
เหมือนเหมือนลุงค่ะก็คือขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้ ทุกคนคอยสนับสนุนทุกอย่างว่าจะเป็นทั้ง ทุกอย่างเลยนะคะบางทีค่าอาหารบางทีรายจ่ายทุกอย่าง เอฟ ซี ช่วย ลุงกับป้าทุกๆด้าน ไม่เคยทิ้งไปไหนเลยขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณทีมทนายธรรมรังสีนะคะนำโดยพี่เบิ้มแล้วก็นายสงกานะคะแล้วก็ ทีมคุณหมอนะคะ เจนนี่จีน่อนนะคะก็คือ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ ที่สืบพยานหมดทั้งโจทก์ทั้งจำเลยก็คือเรารู้สึกว่า ขอบคุณที่ ทำให้คือ ขอบคุณที่ทำให้ลุงกับป้าได้เจอทีมทนายที่ดีแล้วก็ทีมประสานงานที่ดีมากๆเข้าใจว่าทีมทนายทุกท่านตั้งแต่เริ่มทำคดีมาต้องเหนื่อยต้อง นอนดึกต้องอะไรสารพัดแต่ก็ก็คือ คือทั้งมีทั้งสู้ทั้งในศาลด้วยแล้วก็ต้องต้องคอย เจอกับประเด็นต่างๆมากมายเยอะแยะ แต่ว่าทางทีมทนายก็สู้แล้วก็ไม่เคยทิ้งลูกความเหมือนตอนที่ลุงกับป้าไปหาท่านใหม่ๆ ท่านบอกว่าหมอไม่เคยทิ้งคนไข้ อันนี้คือจนถึงวันนี้ท่านก็ไม่ไปไหนก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
อ่ะ เชิญเจนนี่ว่าภาษาอังกฤษครับ
So uh, today is the final day of the trial for this case. Uh, several witnesses testifies in the courtroom during the proceedings.